สวัสดีครับนะสวัสดี เอฟ ซี ต้องไปเถอะครับผมนะครับนะมื้อนี้นะครับนะอยู่กับน้องช่อนะครับนะ โอ้ยพี่น้องครับนะมันสิไงอย่างปานนี้นะครับนะฮะเบื้องท้ายครับ เบื้องหลังครับนะเป็นกระดานเลยครับตอนนี้นะครับนะฮะใหญ่อีหลีครับนะเดี๋ยวผมสิ ให้เบิ้งนะครับนะฮะหลังนี่ครับนะฮะ เป็นกระดานเลยนะครับ หลังนี่เป็นแผ่นเลยครับนะเป็นรอนเลย ปัน Brahman ครับตอนนี้นะครับนะฮะปัน Brahman ตามกับเสาให้กล้องตามกับเสา นะฮะ ใหญ่กว้างครับงวดตัวนี้นะครับนะฮะเป็นเหลี่ยมเลย นะฮะเบิ้งครับนะฮะ ดังนะฮะ เบิ้งด้านข้างนะครับนะฮะ นะสุดๆนะครับนะฮะ กระบาลนี่แบบ นั่นรับไปกับนั่นเลยนะครับนะฮะ เบิ้งครับ กระบาลนะตาสวยครับนะตาสวย นะใบสุดยอดนะดังคมกริบนะครับ นะเบิ้งนะเบิ้งดังครับ เบิ้งดัง นะความหนาใหญ่ นะท้ายนี่ นะ หนาตึกเลยนะครับสำหรับน้องช่อนี่ เบิ้ง นะท้ายนี่ ดากนี่ปาน Brahman นะตอนนี้นะครับ ปาน Brahman นะ หนาตึกนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งเงาพี่น้องครับตอนนี้นะครับ นะ หลังนี่นะเป็นกระดานเลยนะครับ นะเป็นลูกมาริโอชุดแรกๆนะครับ ดังโกงนะครับนะหนาคมกริบนะ คมกริบนะ สำหรับน้องช่อนะตะนอกตั้งตรงนะ เบื้องมุมนี่ฮะ โอ้ใหญ่หลีไปน้องครับเนี่ยน้องช่อเมื่อกี้ตัวน้อยนะครับ โอ้ตอนนี้มันบ่น้อยแล้วครับใหญ่หลีนะ พี่หูยาวกากซาก พี่ใบสุดๆนะ เดี๋ยวตัวหนึ่ง นะครับนะ อ่ะไปไปไป ไปไปไป อู้ ปานวาดนะครับนะเบิ่งใบฮะ ยาวกากซากปานวาดมาปานวาดมา ปานบาดเจ้าของนี่ น้องช่ออยู่ของนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชดีกว่า อ่าเปิดแฟลชแล้วครับนะ ตาสวย หลังเนี่ยโอ้ยยาวค่ะยาวแน่ ใหญ่กวงนะครับ ใบไหลตัวนี้นะน้องช่อ หัวที่ใบไหล มันโตขึ้นเยอะเลยพี่ดินนะ
สูงท่วมหัวครับ
ท่วมหัวไหม
ท่วมหัวพอดีพอดีครับ อยากรู้สูงขนาดไหนผมทำอะไรดู
เอาเอายังไงฮะ
ดูเลย เดี๋ยวผมยืนฝั่งนู้นฝั่งนี้ดูไม่ออก ดูนะ เห็นหัวผมไหม
ขอมือหน่อยครับ
เห็นหัวผมไหมครับ
นะฮะ
เห็นไหมครับ
เกือบ
ยืนเฉยได้ไม่ย่อนะครับเข่าตึง
เดี๋ยวดูขาก่อนดูก่อนอ๋อขา เอา
มันมาแล้วครับ
รอ
ยักษ์มาแล้วครับ
อยากมาแล้วครับ
สูงเกือบเท่าหัวผมเลยนะสูงเกือบเท่าหัวผมเลย
ครับนะฮะ เบื้องไทยฮะนะฮะ สุดๆนะฮะ โอ้มันมันกว้างมัน
พี่ไม่ต้องเปิดครับเดี๋ยวผมจะล้าง
ใหญ่ขึ้นหลาย
เมียมันล่วงลงไปแล้ว
พอกิน
กินอยู่
เป็นไงฮะใบ
ใบดั้งนะครับ นะฮะ หรือว่า อีรูบาซินสายหูสายดั้งตัวนี้ก็โอเค
ครับ
นะครับหูด้วยดั้งด้วยนะครับโครงสร้างด้วย นะครับ
โครงสร้าง จี โอ เอ
เนื้อหนังไม่ต้องห่วง นะครับ
อยู่ที่นี่เป็นยังไงฮะ
นะเหลือแต่จะป้อนครับเรื่องกินครับเหลือแต่จะป้อน
เดี๋ยวแต่จะป้อน <laughs> เออเบิ่งฮะมุมกว้าง
นี่หญ้าหญ้าสดถ้าไม่มีอันนี้ดูครับหญ้าสดเรา
ครับ
เต็มรางครับไม่ต้องกลัว
อืม สุดๆ ตัวเนี้ย
สดนะกินหญ้าสดหญ้าสดเรามีกินทั้งปีครับหญ้าขน
กินทั้งปี
นะครับบางทีก็กินแพงโกล่านะครับ
อ๋อ
หญ้าแห้งเรากินแพงโกล่านะครับ
ครับนะฮะยังไงเราจะดูอะไรนะไอ้ปาดวาดยังไงจะหันหน้ามาให้เราดูได้
อ๋อทางกินให้ดู
กำลังงุนงิดครับ
กำลังอะไรนะ
กำลังงุนงิด
เฮ้ย
เออ
ไม่ค่อยปลื้ม
อืม
ไม่ค่อยรับแขก
อ่ะนี่หน่อย
เราก็รับแขกเลย นี่กับหูยาวกากซากกันนะพี่น้องครับเนี่ย ประเภทเนี่ยหูนี่ก็สุดๆด้วยกันนะฮะ ใหญ่ขึ้นหลายบนพี่น้องครับไป
นี่
ใบบน
นี่เรื่องหงุดหงิด ใบทอง
เผาละ
<laughs> นะ นี่ สุดๆนะฮะนาโน
นี่นั้นเจ้าแม่วัวบาบด
วัวบาบดนะฮะ
เรื่องหูเรื่องโครงสร้างสูงใหญ่ไว้ใจได้
แล้วนี่คือใคร ถ้าหัวรอดมาได้เนาะ คือสิคัก บา ตัว ออกไม่ได้สิบหามือนะพี่หูยาวกากสัก
หูยาวครับ
สนามแตก เอาไปสนามสนามมี
อ๋อ ตัว
ถ้าเปิดลงทะเบียนดูงอล้อมผ่าผมว่าเยอะกูเยอะกว่าเขาในสนาม
โอ้ย มึงเอากักซากพี่น้องครับ มันคักอีหลี โครงสร้าง จี โอ เอ ตาแป๋วเลยตอนนี้ อ่ะ หูนี่สุดๆละนะครับนะครับมาบีหูนี่สุดๆละ ป้าตัว หูกับหูเนียดอะ มันมาอย่างไรนี่พี่ลิน
ไม่ให้มาพ่อให้มา
พ่อแม่ให้มา
ครับ
วิ่งไปสนาม
พ่อแม่ให้มาเบิ้งพวนพี่น้องครับนะ อ่ะเข้ามา
ไม่ไหว ไม่ไหวอ่อนกว่า
พ่อแม่ให้มานะ
ดูพี่ดู
เนี่ยสุดๆอ่าโอเคพี่น้องครับนะฮะ นะพบกันในคลิปต่อไปนะครับนะฮะ
อ่ามากินหญ้าครับ
เบิ้งครับนะฮะเบิ้งไอ้ปานวาดครับนะฮะพี่หูนี่ฮะ
ผมเงานะ
กากซากนะฮะ อ๋อ หูนะตัวนี้
สโลแกนของ
ช่องต้องไบโอเทคว่ายังไงพี่ลิน
หูยาวกาซาก
หูยาวกากซาก
นะครับหูยาวตาซากหูยาวกาซาก
นะฮะ แบบนี้เลย
นะครับ นะครับกำบานก้อย
กำบางก้อยนะหูยาว
อินดูบาซินสายหูสระอูหูยาวยาว
หูยาวกากซาก
นะครับแล้วก็สโลแกนของที่นี่นะครับ
ครับคือ
หูไม่ยาวไม่ได้มาขี้ใส่คอกผม
หูไม่ยาวไม่ได้มาขี้หรอกนี่
ครับ
<laughs> เออเนี่ยนอนดีลีพี่น้องครับนะสายหูตัวจริง ดูสิหูน้องช่อนะฮะเพราะว่าบางคนมึงเขามาไม่เพิ่งเขามาติดตามไม่ครับนะบ่ทันได้เห็น นะน้องช่อนี่ถือว่า หูนี่สุดๆเลย พี่ลินนะวัดหูน้องช่อเพราะว่ามี เอฟ ซี เข้ามาติดตามใหม่ๆบางคนเขายังไม่ได้เห็นเลย
หูแล้วครับ
ครับนะฮะ
โอ้หงุดหงิดนะตัวนี้ยังไงดีเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
ครับไม่เป็นไร
ตัวนี้เริ่มใบทองแล้ว
เอาแขน แขน
นะตัวนี้ก็เริ่มใบทอง
แขนเสียบดู
นะชอบสะบัดน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะยกขึ้นนิดนึงได้ไหม
ระวังมันระวังมันทุ่งเนี่ย
เอฟซีเห็นหน่อย อะไร
นั่นนั่นนั่น
นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเดี๋ยวถ่ายข้างๆให้ดู
ดูเลย กำบานก้อยครับ
นะกำบานก้อยแล้วนะ
กำบ้องอยู่ปลายปาก แต่แต่ไม่เลยปากนะ
นะสุดๆครับ
ชอบ
เฉยลูก นี่
อ๋อ ตัวพี่น้องครับนะ ดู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  นะ สมบูรณ์นี่เลย อ้วนตึกนะ
อ้วนใหญ่ครับ
ใบเนี่ยแบบสุดๆ
เวลาถ่ายมากล้องเนี่ยเขาจะพยายามเอาใจ ไวสลิม นะถ่ายคนถ่ายวัวเนี่ยจะสลิมพร้อม
สลิมดูพร้อม
นะตัวจริงจะอ้วนกว่า
บนขวา <laughs> เป็นไงดังไง พี่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้ที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับใกล้ปีใหม่นะ
เหรอฮะ ครับ
ครับตอนนี้วัวอินดูบราซิล
ครับ
มาดีมากครับแล้วก็วัวสายพันธุ์อื่นนะรวมทั้งควายนะครับมาดีเพราะว่ากระแสตอบรับมาดีนะฮะตอนนี้เริ่มเปิดประเทศนะครับเศรษฐกิจเริ่มกลับมาฟื้นตัว
ครับ ครับ
แล้วก็อย่างประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็หันมาเล่นวัวอินดูบราซิล
อืม ครับ
แล้วก็เล่นวัวโครงสร้างใหญ่ๆ
ครับ
เนื้อหนังดีๆนะครับ
อืม
โดยเฉพาะตัวผู้นะฮะเพื่อนบ้านต้องการเป็นอย่างสูงตอนนี้เป็นโอกาสเป็นช่องทางนะนาทีทองของเกษตรกรไทย
ครับ
ในการเลี้ยงวัวนะครับ
ครับ
บริษัทเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
ก็เลี้ยงตามกำลังของเรานะฮะ
ครับ
นะครับมีเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับ
ครับ
ก็ค่อยๆพัฒนาไปนะสำหรับใครมีแม่วัวชื่นชอบวัวตัวไหนพ่อพันธุ์ตัวไหนก็เลือกใส่ได้เลยตาม
ครับ ได้เลย
ตามใจชอบไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก
ครับ
นะครับเพื่อรังสรรค์นะสิ่ง
ความหลากหลาย
นะครับเป็นความหลากหลายนะครับมันก็เหมือนงานศิลปะอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ครับไม่มีอะไรที่แน่นอนว่าไม่มีอะไรที่ถูกไม่มีอะไรที่ผิดนะครับไม่มีอะไรที่สิ้นสุดนะครับทำต่อไปตามจินตนาการของเรา นะครับเพราะว่าวัวที่